สวัสดีครับ ครับ FC มาจากกรุงเทพมหานครครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ชื่ออะไรครับขออนุญาตถามหน่อยนะครับ
ผมอยู่ช่องสุรไกร Channel ครับ Channel วันนี้มาเยี่ยมยามไร่ขนุนพารวยครับพามาดูไอ้เจ้าของไร่พามาดูเองนะครับวันนี้ สุดยอดเลยครับทำได้แบบ เยี่ยมครับเยี่ยมมากหยุดสุดยอดสุดยอดครับ สุดยอดเลย
แล้ววันนี้เราจะตัดขนุนให้ดูครับ
มาดู
ขนุน
<laughs>
นี่ครับคุณสุรไกร
ลูกเบ้อเร่อเลยครับ ลูกเบ้อเร่อเลย
ตัดตรงเลยขั้วไปหน่อยนะคุณสุรไกรนะ
ตรงนี้
เลยอีกหน่อยนึง
นี่เหรอ
อีกหน่อยนั่นแหละครับตรงนั้นแหละครับตรงนั้นคุณสุรไกรจะตัดแล้วครับตอนนี้ขนุนสุกแล้วครับตอนนี้
อ๋อนี่ครับ ตอนนี้
70% ครับ
วันนี้ไม่ได้เตรียมมีดมานี่ครับ
นี่ครับ ครับนี่นะครับเห็น
โอ้โห
โชว์หน่อยโชว์หน่อยครับโชว์หน่อย
โอ้โหครับ
อันนี้คือของฝากจากเรานะครับจากสวนไร่ขนุนพารวยครับ
สุดยอดโอ้ครับนี่ นี่ สุดยอดเลยครับ
ต้องขอบคุณ FC ที่มาไกลครับ มาชมไร่ของเราครับ
<laughs> ขนุนพารวย
ครับ
แจ๋วแจ๋วแจ๋ว โอ้โห ใหญ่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 
นี่ครับ สวัสดีครับนี่มาจากไหนครับนี่จะมาเยี่ยมชมขนุนของเราครับแนะนำตัวหน่อยครับ
ครับมาจาก สารคามครับมาจากมหาสารคาม
ครับ โชว์หน้าหน่อยโชว์หน้าหน่อยดิโชว์หน้าหน่อยโชว์หน้าหน่อยไงก็เลยมาถึงแล้วก็โชว์หน้าหน่อยครับ
ครับครับครับ ครับครับ
ชื่ออะไรครับผม
จากสารคามชื่อจีครับจีสติกเกอร์
ครับผม
ครับครับ
ครับตอนนี้เขาก็มาชมครับ
ครับ ครับชมสวนครับ
เดี๋ยวจะให้ตัดขนุนครับเดี๋ยวหาลูกขนุนก่อนแต่เป็นของฝากครับ ขอสุรไกรขอมีดไกลหน่อยครับขอมีดหน่อยครับขอของฝากจากไร่ของเรานะครับขอดูลูกที่มันสุกครับขอดูลูกตรงนี้ครับสุกหรือยังอันนี้จะให้ของเขาที่มาเขาตัดเองนะครับแล้วก็เอาไปเองครับ ช่วยกันหาลูกหน่อยดิ ครับกำลังเดินหาลูกนะครับที่มันสุกนะครับ จะเป็นของฝากจากไร่ขนุนพารวยอันนี้พี่ใหญ่พี่ใหญ่ ยังไงก็มาแล้วก็ตัดเลยขอกรรไกรตัดหน่อยครับสุกพอดีครับ 70% แล้วก็ตัดครับเพราะว่า ไง FC เราก็มาไกลครับ
นี่พี่
น้ำใจ มีน้ำใจครับตัดสูงๆหน่อยนะพี่ใหญ่นะ
นี่นะ
ครับผม ครับ เอาโชว์หน่อยโชว์หน่อยนี่ครับเป็นของฝากจากไร่ขนุนพารวยครับ
ครับ สุดยอดครับสุดยอด
ขอบคุณนะครับที่มาเยี่ยมชม
ครับขอบคุณครับครับขอบคุณครับ
ไร่ของเราครับไร่ของเราครับแล้วชมขอชมสวนครับเพราะตอนนี้ก็ มันก็เป็นอย่างนี้นะครับไร่ตอนนี้ มาชุดก่อนมันจะไม่มีหญ้าอย่างนี้ตอนนี้ขาดคนดูแลจริงๆครับ เพราะพี่เขาก็ไม่สบาย ผมก็มาได้ไม่กี่วันผมก็ต้องกลับขึ้นมาดู พอดี FC เขาโทรมาบอกว่าเขาจะมาเยี่ยม ไร่ผมก็เลยมาจากกรุงเทพก็มา เจอกันพอดีครับนัดกันที่บ้านก็มาเจอ ก็ขอบคุณครับขอบคุณทุกคนที่มาเยี่ยม เราเป็นไร่เล็กๆ ประสบการณ์เรายังไม่มีครับ แต่ต้องขอบคุณจริงๆครับ FC ที่มาชมถึงสวนมาให้ความรู้ มาเยี่ยมเรา แค่นี้เราก็ภูมิใจครับ เราดีใจด้วย เพราะเราก็อยากให้เพราะเราไม่มีความรู้ความสามารถอะไรนักหนาใช่ไหมเราก็อยากจะ คนเขาติดตามเราเขามาดูเขาชมสวนเราว่ามีจริงหรือเปล่า หรือว่าเราโฆษณาชวนเชื่อเขาก็อยากจะดูครับ เราก็ นัดเขามาครับ ผมก็ติดมาจากกรุงเทพเลยเขาก็มาจาก มหาสารคาม แล้วพี่เขาก็ทำอีกคนหนึ่งเขาก็ทำราชการเขาก็มาชมดู พี่สุรไกรสาวเขาก็มาชมดูสวนก็ขอบคุณเขาครับ นี่ครับ ตอนนี้ก็เป็นอย่างนี้ครับ ดูครับดู ลูกก็ยังมีอยู่ครับ ก็ยังพอมีอยู่ แต่ว่าจะพืชก็เยอะ แต่จะไป ต้องตกใจครับ มันเป็นเรื่องปกติครับ หน้าฝนนี่ เพราะยังขาดน้ำครับนี่แห้งแล้งมากครับนี่แห้งแล้งมากจริงๆครับ แต่พยายามจะปลีกเวลามาดูแลไร่ตัวเอง ครับ ต้องมีเวลาครับ เพราะมันสิ่งที่เรารักละและผูกพันกับเขาครับ นี่ครับ เดี๋ยวเราก็จะมี ปลูกหลายๆอย่างอยู่ครับ คลิปต่อไปเราก็จะปลูกไว้มีเวลาเราก็กลับมาดูบ้านเรามาดูไร่ของเราครับ อันนี้ครับลูกก็สวยครับลูกนี้ก็สวยครับ อันนี้ก็ 70% ครับนี่ ถ้า FC มาอีกเขาจะตัดให้อีกครับเป็นของ เป็นน้ำใจครับสินน้ำใจครับ ไม่ใช่ไปน้อยลูก FC จะมาไกลขนาดมาหาเราครับ ต้องขอบคุณ FC ทุกคนที่มาครับ ให้เขาพาเขาชมสวนครับ ชมไร่ นี่ครับกำลัง ลูกก็พอมีอยู่เพราะปลายที่เหลือก็ตัดไปก่อนชุดก่อนก็ตัดไปแล้วครับ ได้ขนาดนี้ เราก็โอเคแล้วครับ เดี๋ยวเราเขาก็ ผมก็อยู่ได้ไม่นานเหมือนกันครับมาดูเพราะ FC โทรไปอยากมาดูไร่ ผมก็รถมาเลย ไม่ได้เตรียมตัวอะไรเลยครับวันนี้มาถึงก็เจอกันเลย <laughs> ผมก็คนง่ายๆนะครับ อันนี้คือต้นอันนี้นี่ผมปลูกไว้นี่คือผมทดลองปลูกนะครับนี่ อันนี้กาแฟนะครับมาจากภาคใต้ครับ นี่ครับมาจากภาคใต้ครับกาแฟต้นนี้ ทดลองปลูกครับ เพราะเขาอยู่รอดก็ถือว่าเราโชคดีเราประสบการณ์แล้วก็มีประสบการณ์ ถ้าตายแล้วก็ถือเป็นประสบการณ์สอนเราไปในตัวครับ สอนไปในตัว ให้เราเรียนรู้ไป นี่ครับลูกนี้ก็เน่าแล้วครับมันวางกับพื้นมันออกลูกเกินไปเห็นไหมเนี่ยมาเน่าแล้วครับนี่ เยอะจริงๆมันเน่าครับเนี่ยมันอยู่กับพื้นมันเยอะเกิน เพราะเขาต้นเล็กแล้วเขาก็จับต่ำแล้วก็สุกก็มี ที่สุกก็มีไอ้ลูกนี้สุกแล้วครับที่มองชัดๆสุกแล้วครับนี่ เขาออกเยอะเกิน ก็ ดีใจกับต้นขนุนเราครับ เสียอย่างเดียวทำไม่มีนี่ครับเห็นไหมครับเนี่ยอันนี้ก็สุกแล้วครับนี่ นี่ครับ กลับเราก็จะตัดอีก สุกเยอะแล้ว นี่ครับ พี่เขาก็เดินดูนู่น เขาอยากลองถางหญ้าหน่อยพี่ใหญ่มาแล้วก็เอาทดลองหน่อยดิทำความสะอาดยังไงเอาชมหน่อยสาธิตหน่อยสาธิตหน่อยดิ ไหนว่าเป็นไร่สวนอย่างดีไม่ใช่เหรอทำสวนไม่ใช่เหรออยากไปชมสวนผมก็ทำให้ดูทำให้ลูกค้าเขาดูหน่อยดิให้ FC ดูจริงว่าเราทำจริงๆเอาต้นไหนดีเอาต้นนี้ก่อนพี่ใหญ่ ที่มีหญ้าหน่อยต้นนั้น นี่ครับนี่ FC นี่ลงมือครับจริงๆ อันนี้ได้มาแล้วมาจากสารคามครับมาจากวาปีปทุมใช่ไหมครับนี่
ครับครับครับ
มาจากวาปีปทุมครับนี่เพราะเขาก็มีไร่ของเขาครับ เขาก็อยากมาชมไร่ของเราเหมือนกันครับ ยังไงมาแล้วก็ใช้แรงซะเลย <laughs> แล้วก็จะว่ามาเป็นของปลอม ทำไม่เห็นเลยครับ นี่ครับ ความรู้สึกเป็นยังไงพี่ใหญ่
ครับ ชาวไร่ครับ
การทำไร่เนี่ยมัน
ชาวไร่ครับชาวไร่
ทุกข์หรือมันสุขความรู้สึกของเราเนี่ย
ก็มันก็ลำบากหน่อยนึงแต่ว่ามันก็สบายในจิตใจนะครับ
บอกไปเลยว่าเรามีความสุขยังไงในการทำไร่เนี่ย
ครับ แล้วก็เรา ทำไร่ทำนามันก็ เหนื่อยครับแต่มันก็เราเห็นผลผลิตของเราแล้วก็ ชื่นใจครับหายเหนื่อยครับ
ตื่นมา
เออ
ก็คือทำงาน
ทำงานครับทำงาน
อย่างที่เห็นนี่แหละครับ
นะ
นี่
ครับ
นิกกี้สติกเกอร์นะครับ
ครับครับ
นิกกี้สติกเกอร์ครับมีบ่อปลามีไร่เหมือนผมนี่แหละครับ
ครับ
ก็ดูแลทั้งไร่ทั้งบ่อปลา
ของผมมันจะเป็นไร่นาเป็นไร่นาครับเป็นนา
ไร่นาสวนผสม
ครับไร่นาสวนผสม หลายอย่าง
คือพูดง่ายคือตามรอยพ่อหลวงของรัชกาลที่9พูดง่าย
ใช่ครับใช่ครับ ครับที่ก็เล็กน้อยครับพอมาทำได้ครับ
นี่ ครับอันนี้ครับ ชมครับชม เหตุการณ์จริงๆครับ FC เขาทำจริงๆครับทำจริงๆไม่ใช่โกหกครับอันนี้ ทำไม่เห็นเลยครับเพราะว่าเราก็เป็นชาวสวนเหมือนกันครับ ว่าชีวิตชาวสวนมันเป็นยังไงมีความสุขยังไงครับมันก็ลำบากแต่มีความสุขครับตื่นมาเราไม่ต้องทำอะไรต้องไปแข่งกับเขาไม่ต้องขึ้นรถเมล์ไม่ต้องไปขี่รถ ติดไฟแดงแข่งกับเขาไม่ต้องไปตื่นมา มีแต่งานมีแต่งานสักวันผมก็มีแต่งานตื่นมาผมก็มีแต่งานเหมือนกันถ้าเราอยู่อย่างนี้เราไม่ต้องคิดเราเป็นซีเรียสมากครับเพราะถ้าเราอยู่กรุงเทพเราก็ต้องตื่นมาก็จะมีแต่งาน ถ้าเราไม่ทำงานเราก็ไม่มีรายได้ ก็เหมือนกันครับ แต่เราอยู่นี่เราสามารถเราอยู่ได้ครับ เพราะเรามีบ้านของเรา มีที่ของเรา มีอาหาร มีข้าวเราก็ปลูกเอง ปลาเราก็เลี้ยงเองกินเอง เราอยากถ้าอยากกินดีหน่อยเราก็ไปซื้อ ไก่เราก็เลี้ยงมี เราก็เลี้ยงเอาไว้กินไปซื้องัวควายเราก็ไปกินเนื้องัวเนื้อควายตามอัตภาพครับของชาวนาครับ ว่าไงลูกจำพ่อได้ป่ะลูกโอ้มันมาแล้วครับเลยไม่เจอมันมาแล้วไอ้ตัวนี้มันมาแล้วไอ้เพื่อนซีเพื่อนซี นี่แหละครับ อันนี้ มันดีใจครับไม่ได้มานะมันเห็นเรามันดีใจครับนี่ นี่แหละครับนี่ ครับเป็นเรื่องจริงครับนี่เกษตรกร ต้องอย่างนี้จริง ๆ ครับอันนั้นก็พี่สาวครับผู้ดูแลครับก็กำลังจะเกี่ยวหญ้าไปให้ควายครับ กำลังจะทำงานต่อครับ นี่หญ้ามันครับตอนมาคลิปก่อนไม่มีครับหญ้าตรงนี้ไม่มีเลยครับคลิปมาเดือนก่อนไม่มีเลยครับเป็นไป มันหน้าฝนมันคนละเรื่องเลยครับที่เป็นคนละเรื่องเลยครับนี่ที่เป็นคนละเรื่องเห็นไหมครับ มันเปลี่ยนไปเยอะไหมครับ เอาไงลูกถอยก่อนลูกถอยก่อน นี่แหละครับ แต่ฝนก็ยังตกไม่เต็มที่นี่พี่สาวเขาก็เกี่ยวหญ้า ไอ้หญ้านี่ไม่ได้ทิ้งนะครับนี่พี่สาวผมเกี่ยวหญ้าเอาบอกพี่สาวชื่ออะไรบอกหน่อยดิบอกหน่อยดิ บอกพี่เขาลองหน่อยนะลองซุปนะอ่ะบอกหน่อยบอกหน่อย
ชื่อนาง
ขอชื่อนางครับเกี่ยวไปให้ควายครับเลี้ยงควายไป5 ตัวครับเอาขี้มาใส่นี่แหละครับ เขาเป็นคนดูแลขนุนผมเองครับคนดูแลไร่ผมเองครับ นี่คือคนดูแลของผมครับนี่คนดูแลไร่ของผม พี่สาวผมเองนี่แหละครับ คลิปนี้ก็สวัสดีนะครับ